ก็เดี๋ยวเราจะทานข้าวกันนะครับผมอันนี้กับข้าวเมื่อเช้าที่มุกเขาเตรียมอาหาร
อ้าวมีต้มด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ต้มก็มี
มันมีปลาสองตัวหนูก็เลยโอ๊ยถ้าเก็บไว้วันใหม่เดี๋ยวมันจะเป็นแนวอื่นก่อน
อ๋อก็เลยต้มด้วยแล้วก็ทอดด้วย
ใช่
ก็เดี๋ยว กินต้มกินทอด
กินไข่
กินไข่ เผื่อไว้ก็ได้ พอช่วงเที่ยงๆแล้วก็เอามาอุ่นแล้วก็ทานเนาะ
อืม
เมย์วันนี้มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้นึกว่ามีแต่อดีตนายกท่านกลับมาอย่างเดียวใช่ไหม
หนูก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าตอนนี้ช่องข่าวเขาไลฟ์สดทั้งในรัฐสภาแล้วก็ทั้งเหตุการณ์ที่คุณทักษิณกลับมาด้วย
อ๋อ
ทั้งสองอย่างเลยหนูก็เลยไม่รู้ว่า
เกิดอะไร
เกิดอะไรขึ้นตอนนี้อะไรเงี้ย
ตอนนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับวันนี้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น
ใช่
2เหตุการณ์ในวันนี้
ใช่เกี่ยวกับเรื่องการเมือง
เกี่ยวกับเรื่องการเมือง มุกได้เลือกตั้งหรือยัง
เลือกแล้วค่ะ
เลือกไปแล้วครั้งแรกในชีวิตป่ะ
น่าจะ
<laughs> จะ มุกก็เลือกตั้งไปแล้วนะครับ
ค่ะ
โอเคประมาณนี้
วันนี้ก็หลายๆคนน่าจะติดตามข่าวการเมืองพอสมควร
ทั้งวันเลย ใช่ โอเคแล้วก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับผม ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ โอเคกินข้าวแล้วครับ ทอดปลา เนี่ยมีความสุขกับตรงนี้ไปก่อน ทอดปลากับต้มปลา ทอดไข่ ชูนิ้วหน่อยมุก หนึ่งสอง ก็มีเรื่องจะมาเล่าสู่กันฟังครับจำได้ไหมว่าวันก่อนแม่ผมเนี่ยมาปลูกต้นมะพร้าว ต้นนี้ครับเนี่ยก็ได้มองเห็นต้นต้นหนึ่งนะครับ ต้นต้นหนึ่งต้นนี้ทำไมผมไม่รู้เนี่ยครับ แม่ผมบอกว่าเป็นต้นยางนา ผมก็เออ เรามีต้นยางนาด้วยเหรอ แม่ผมก็บอกว่าตรงหัวมุม ที่สระน้ำไงเนง วันนั้นแม่แกเดินมาไง เดินมากับพ่อที่เราพากันมาปลูกเพื่อนก็มองเห็นแต่ว่าไม่ได้บอกผมวันนั้น ก็ แต่วันหลังโทรมาก็เลยว่าให้เอาเชื้อเห็ด มาโรยหน่อยตรงนี้ นะครับตรงโคนของมันน่ะ เผื่อเห็ดมันจะขึ้นมา อันนี้ครับต้นยางนา ต้นยางนาหนึ่งต้น โอ้ เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่ามีต้นยางนาที่บ้านผมด้วย ไม่แน่นะครับปีหน้าอาจจะได้กินเห็ดก็ได้ เนี่ยครับต้นยางนา โตละ แล้วก็ จุดหนึ่งที่จะปลูกต้นยางนาเนี่ยผมก็มองไว้ก็คือตรงนี้นะครับไม่ตรงนี้ก็ ตรงติดครัวเลย ประมาณช่วงครัวนะครับแต่ว่าอาจจะติดไว้ ปลูกไว้ตรงแบบว่าแนวหลังๆครัวหน่อย ก็มองไป นะครับผมมีประเด็นหนึ่งที่ผม จะเล่าสู่กันฟังนะครับคือผมอยากจะได้ ต้นไม้ล้อมแล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลยไปดู ตามร้านใช่ไหมล่ะครับ ตามร้านอ่ะมันก็จะขาย นิ้วหนึ่งก็ประมาณ ถ้าไซส์ประมาณต้นเนี้ยน่าจะประมาณ 7-8 พันครับผมไซส์นี้นะครับไม่ใช่ต้นแบบนี้นะแต่ถ้าไซส์นี้ต้น 7-8 พัน ก็มีหลายต้นที่อยากจะได้มาปลูกข้างหน้า เป็นการล้อมต้นไม้ ก็เลย คิดว่าเอ๊ะ ถ้าเราล้อมไม้ที่อยู่หลังบ้านเนี่ย แล้วเอาไปปลูกข้างหน้าเนี่ยมันจะได้ไหมลองฝึกล้อมเองดูหรือมันจะตาย ก็ไม่แน่ใจ หรืออาจจะตายก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าล้อมเองลองฝึกล้อมดูจากต้นเล็กๆอย่างเช่นต้นประมาณนี้ นะครับผมต้นประมาณนี้เราลอง ล้อมเองอันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้นะสมมุติ คือถ้าล้อมเองเราศึกษาจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็ลองไปปลูกข้างหน้าบ้านนะถ้ามันรอดแล้วผมรู้วิธีนะ ผมจะไปขอซื้อต้นไม้จากชาวบ้าน ซึ่งบางทีเขาก็ขายไม่แพงหรอกครับชาวบ้านนะเขาขายไม่แพงแต่เราต้องไปล้อมเอาเอง ต้นหนึ่งถ้าเราล้อมจากชาวบ้านเนี่ยอาจจะ 4-5 พัน 1,000-2,000 แต่ถ้าเราไปซื้อจากร้านเนี่ยอาจจะเป็นหมื่นก็ได้ น่าจะประหยัดไปได้เป็น10 เท่า เพราะผมเคยดูในเว็บไซต์นะครับใน YouTube บางทีไปล้อมเนี่ยบางทีเขาไม่เอาหรอกต้นไม้เนี่ยเขาอยากจะเคลียร์พื้นที่ ต้นหนึ่ง ต้นละพันเขาก็เอาแต่เราต้องไปล้อมเองนะครับแต่ถ้าต้นประมาณนี้อาจจะแค่ ไม่ถึง100นะครับ อาจจะ 30-40 บาทไปขอซื้อเขา ไปล้อมเอาจากชาวบ้านแล้วก็ขนย้ายมาแล้วก็มาปลูกคือถ้าปลูกแล้วมันติดก็คือติดถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าซื้อวิชาไป ตอนนี้กำลังคิดอยู่นะว่าจะล้อมต้นไม้ฝึกวิชาดูจาก ต้นไม้ที่อยู่แถวหลังบ้านนี่แหละ เอาไปปลูกที่หน้าบ้าน ตรงในบางจุดนะครับในบางจุด แต่ก็ต้องดูก่อนว่าเป็นต้นอะไรนะครับถ้าต้นไม่ดีก็ไม่ปลูก ไม่เอาไปแต่ถ้าเป็นต้นที่มันดีๆ ก็เอาไป แต่ดีแบบไหนไม่รู้นะครับ อันนี้คือ ไอเดียที่ผมเล่าสู่กันฟัง คืออยากให้ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเป็น มีต้นไม้ร่มรื่นเยอะๆนะครับ Mayday Story นะครับผม วันนี้ ฝนตกครับผมตกอีกแล้วดูครับ ตกตั้งแต่ เมื่อคืนนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะตกนานขนาดนี้แต่ว่าพอดูพยากรณ์อากาศแล้วเนี่ย ดูท่าทางจะตกทั้งวันครับวันนี้ FC หลายท่านก็ส่งข้อความมา ในคอมเมนต์ครับหลายๆครั้งที่ผมถ่าย คลิป ฝนตกเนี่ยบอกว่า อยากให้ไปตกแถวบ้านด้วย เพราะว่าแถวบ้าน ฝนไม่ตก น้ำก็ เจิง ไม่เยอะครับผมถือว่าตกประมาณนี้ถือว่ายังตกไม่เยอะแต่ว่าเป็นการตกที่แบบว่า ตกมาเรื่อยๆนะครับตกมาเรื่อยๆ น้องหมาอยู่ไหมเนาะ น้องหมาไม่อยู่ละ เดี๋ยวพาไปดู ภาพจากด้านนอกนะครับว่าตกเยอะขนาดไหน อันนี้บริเวณบ้านผมนะครับ เวลาฝนตกมาเนี่ยอิฐก็จะเปลี่ยนสี แต่ว่า ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเคลือบนะครับผมถ้าไม่เคลือบเนี่ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นแบบว่าเป็นผุยๆนะครับนานไปสักประมาณ 4-5 ปีผมว่าน่าจะเป็นผุย แต่ว่าอิฐของพี่ทุยไม่ใช่พี่ทุยดิพี่เคแกทำดีอยู่ ดูหน้าลานพ่อปู่ปาริจิตนะครับผม ดูด้านหน้าเนี่ยครับ ฝนตกมา น้ำด้านหน้านะครับ น้ำด้านหน้า น้ำก็คือ ไหลมาเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้าจะเป็นท่อแล้วก็ น้ำก็ไหลออกมาเรื่อยๆเมื่อวานมี <coughs> เจ้าหน้าที่นะครับมาตัดหญ้าด้วย เจ้าหน้าที่มาตัดหญ้าตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า โล่งไปได้ในระดับหนึ่ง ต้นมะม่วงก็ ผมมองหายอดมันที่มันแทงยอดมันก็ไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าน่าจะติดอยู่หรอกเพราะว่า ใบมันไม่ซีดนะครับใบมันไม่ซีดแต่นี้ต้นเก่าครับยอดสวยละ ต้นเก่าตั้งประมาณ หลายเดือน ประมาณ 5-6 เดือนผมว่า อันนี้แทงยอดปกติแล้ว ส่วนต้นนี้ก็ต้นใหม่ คือหลังจากพอมีรั้วตัวนี้มานะผมรู้สึกว่ามันเป็น อะไรที่ เป็นสัดส่วนมากเลย เพราะว่า มันมีแนวบริเวณ เราไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ทำสวยแต่ว่ามันก็มีต้น ไทรเกาหลีเนี่ย วาง เป็นการเป็นแนวอยู่นะฮะ ให้พลางตาอยู่ไม่ให้ดูแข็งมากเกินไป ด้านหน้าเป็นไทรเกาหลีพลางตาแล้วก็ด้านหลังก็เป็นรั้ว อันนี้คือชั่วคราวนะครับพอดีพี่ทุยแกใช้นั่งร้านแกก็เลยมาวางไว้ข้างหน้า อันนี้กันไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะทำ ถ้าฝนหยุดตกเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทำเป็นประตูเล็กๆเอา มีประตูเข้าออกดีๆนิดหน่อยนะครับผมไม่ถึงกับดีมาก เอาแค่พอใช้ได้พอดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ป้ายนาคาบุรีเรา ผมชอบมากเลยบรรยากาศฝนตกแล้วก็ ดูครึ้มๆหน่อย กับป้ายกับหินกับหลังคาเนี่ยผมชอบมากเลย มันดูมันเข้ากันนะครับมันดูมันเข้ากัน ไม้ หิน แล้วก็ ต้นไม้เนี่ยมันดูเข้ากันมากเลย เดี๋ยวพาไปดู นาข้าวของผมนะครับ นาข้าวของผม มาดูน้ำที่สระนะครับ ยังรับไหวนะครับยังรับไหว อ๋อมี FC แนะนำผมเรื่องต้นกล้วยผมก็ลืมไปเลยคือ FC บอกว่าให้เด็ด ใบของต้นกล้วยที่อยู่ข้างล่างออก แต่ว่าผมก็ลืมนะครับผมไม่ได้ทำสักที เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผม จะไปหยิบมีดมาแล้วก็เดี๋ยวเอา พวกใบเหลืองๆนี่ออกนะครับ มาดูนาข้าวกันครับ นี่ เหมือน กอมันก็หนาขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่า มันมีใบที่แบบว่าอาจจะเป็นเหลืองๆนิดหน่อย ก็เดี๋ยวอาจจะลองหาปุ๋ยมาใส่นะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างฝนตกเมื่อคืนรู้สึกตัวไหม
ไม่ค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนหนูนอนประมาณ5 ทุ่มนิดๆนะคะ หนูนอนเผลอหลับไปแล้วก็ไฟในห้องก็ลืมปิดปกติหนูต้องปิดไฟนอน ทีนี้ตื่นมาอีกทีอ้าว ไฟก็ไม่ได้ปิดแบตโทรศัพท์ก็หมดแบบว่าปิดเครื่องไปเลยทีนี้หนูก็เลยเอ้ยไปเข้าห้องน้ำกลับมา ฝนตกแบบแรงมากหนูก็ไม่
กี่ทุ่ม
หนูไม่รู้เพราะว่าโทรศัพท์หนูแบตหมดนะคะหนูว่าจะดูแต่ว่าโทรศัพท์แบตหมดก็เลยไม่รู้เวลาหนูก็เลยมาชาร์จโทรศัพท์แล้วก็นอนต่อ
อ๋อ ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แรงมากเลย
แรงแบบว่ายังไม่หยุดเลย
เอาไว้ แล้ววันนี้มีอะไรกินเนี่ย
วันนี้นะคะจะทอดปลานะคะกับ ทอดไข่ไก่
สำหรับอาหารเช้าเนาะ
ค่ะเรา รอให้ปลาเรามัน เลิกแข็งตัวก่อนนะคะ ตอนนี้มันแข็ง
โอเค